Sing Corporation สยามพารากอน OVD สมาคมศิลปินไทย Overdrive Acoustic Guitar Contest ทรี
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ หรือความปวดแปล มันไม่แค่และไม่ว่าง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเราให้อภัยใจ เมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ ยังมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีอีกหรือ รักแท้ที่เคยสอหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรักก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
Sing Corporation สยามพารากอน OVD สมาคมศิลปินไทย Overdrive Acoustic Guitar Contest ทรี การแข่งขันการเล่นอะคูสติกกีตาร์แห่งประเทศไทยครั้งที่ สาม ถึงเวลาของมือกีตาร์ในแนวอะคูสติกและ fingerstyle กีตาร์กันแล้ว ส่ง video clip ผลงานการเล่นของตนเอง ความยาวไม่เกิน ห้า นาที ไม่จำกัดอายุ เพศ และการศึกษา จะเป็นเพลงแต่งเอง หรือเพลง cover จะมาเดี่ยว หรือมาคู่ จะร้องหรือบรรเลง ไม่จำกัด ส่งลิงก์ YouTube ผลงานพร้อมรายละเอียดของคุณและเพลงมาที่ Inbox ของ Facebook Overdrive Acoustic Guitar Contest ปิดรับผลงาน วันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปด นาฬิกา ชมผลงานของผู้เข้าแข่งขันได้ใน Facebook Overdrive Acoustic Guitar Contest และ YouTube OVD Coin รอบรองชนะเลิศ วันเสาร์ที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบชิงชนะเลิศ วันอาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ แฟชั่นฮอลล์ชั้น หนึ่ง สยามพารากอน พร้อมงาน Acoustic Guitar Fair จากบูธตัวแทนจำหน่าย การแสดง ความรู้ต่างๆในงาน โอกาสทุกคนมีเท่ากัน รีบใช้โอกาสของคุณ พี เอ็ม จี OVD ศูนย์สอง สองศูนย์สาม ศูนย์สี่สองสาม ศูนย์แปดหนึ่ง สองสามสี่ ห้าสองศูนย์เจ็ด สนับสนุนโดย Overdrive Acoustic Guitar Contest ทรี.